กลับมาพบกับ What's in my U ค่ะ กลับมาพบกับเบลอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ พี่เนี่ยจะพาไปทัวร์คลับค่ะว่าคลับของ เอ แบค ของเราเนี่ยมีคลับอะไรกันบ้างนะคะ และแต่ละคลับเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวตามเบลไปเลยค่ะ สำหรับคลับแรกนะคะคือ Music Club ค่ะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันเลยนะคะว่าพี่ๆในชมรมเนี่ยมีอะไรอยากจะแนะแนวน้องๆไหมที่อยากจะเข้ามาร่วมชมรมนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปสอบถามกันเลยค่ะ
สำหรับน้องๆที่กำลังจะเข้าชมรมหรือว่ากำลังเลือกชมรมอยู่นะคะ ชมรม Music Club ของพวกเราก็อยากให้เป็นหนึ่งในทางเลือกของน้องๆนะ เพราะว่าพวกเราเนี่ยไม่ได้มีแค่คนที่เล่นดนตรีเป็น แต่รวมไปถึงคนที่เล่นไม่เป็นด้วย น้องๆสามารถมาแชร์แนวเพลงที่พวกน้องชอบให้พวกพี่ได้นะ เพราะว่าพวกพี่เนี่ยสามารถเล่นให้น้องฟังได้ หรือถ้าน้องอยากร้องก็มาร้องด้วยกันได้นะคะ
และตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ Football Club ค่ะ สำหรับใครนะคะที่อยากรู้ว่า Football Club นะคะเขาทำอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์พี่ๆภายในชมรมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับพี่ชื่อปองนะครับเป็นประธานชมรมฟุตบอลคลับสำหรับชมรมฟุตบอลคลับนะครับ นอกจากการแข่งขันฟุตบอลแล้วสำหรับน้องๆ หรือใครที่สนใจที่จะเข้ามาออกกำลังกายเกี่ยวกับฟุตบอลก็อยากที่จะร่วมการแข่งขันกับฟุตบอลของเรานะครับ การแข่งขันฟุตบอลของเราจะมีแข่งขันอินเตอร์คัพมีแข่งขันทีห้าหรือว่าเป็นกีฬามหาลัยด้วยนะครับ
ชมรมแรกนะจะเป็นชมรมจิตอาสานะครับ จะพาน้องๆไปทำกิจกรรมต่างๆ มากมายเลย ก็ไหนเราจะพาแบบไปเรียนรู้วิถีชาวบ้านเขาต่างๆ อย่างปีที่ผ่านมาเรามีไปเรียนวิธีทำขนมไทย ไปเรียนวิธีนวดแผนไทย น้ำมันมวยอย่างนี้ แล้วแต่ละปีก็จะต่างกันไป แล้วเราจะมีสิ้นปีของเราจะมีค่ายสุดพีคของเราก็คือค่าย สิบสี่ วันนะครับผม เราไปสร้างอะไรต่างๆให้เขามากมายเลย
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ Photo Club ค่ะ ก็สำหรับน้องๆคนไหนนะคะ ที่อยากรู้ว่า Photo Club เนี่ยจำเป็นไหมที่จะต้องถ่ายรูปเก่งนะคะ เดี๋ยวเราไปถามพี่ๆภายในชมรมกันเลยค่ะ
อ่าเราไม่จำเป็นต้องต้องเก่ง เพราะว่าเรามาเรียนรู้ที่ชมรมเราได้ครับผมกิจกรรมประจำปีเราก็จะมีพาน้องๆไปค่ายครับ เป็นค่าย training ให้น้องครับ เป็นการ train น้องเกี่ยวกับการอ่าใช้กล้องถ่ายภาพ การแต่งรูป
แอปคลับค่ะ แบบใครที่งงอยู่ว่า เอ้ย แอปคลับคือแอปอะไรอ่ะ เดี๋ยวเราไปถามพี่ๆในชมรมกันเลยดีกว่าค่ะ
ชมรมแอปขับนะคะเป็นชมรมเกี่ยวกับการพัฒนาบุคลิกภาพการแสดงแล้วก็พิธีกรนั่นเองนะคะ ซึ่งพวกเราเนี่ยก็จะมุ่งเน้นให้น้องๆเนี่ยมีทักษะในการพูด แล้วก็มีทักษะในการแสดงมากขึ้นค่ะ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ Dog Lovers Club ค่ะสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะไปช่วยเหลือสัตว์ต่างๆ หรือว่าให้อาหารสัตว์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ก็สามารถเข้ามาที่ชมรมนี้ได้เนาะ
ไม่ไม่จำกัดนะครับว่าจะเป็นหมาอย่างเดียวครับ แมวก็ได้ครับ หรือหรือตัวอะไรก็ได้ครับผม
ใช่
ทุกสิ้นปีนะครับ จะมีอีเวนต์ใหญ่ที่เขาเรียกว่า Bark
ก็งานนี้เบลก็ไปตลอดนะคะ คือแบบมีน้องหมาเต็มงานเลย แล้วก็จะเป็นแบบว่าดนตรีเพลงต่างๆด้วยนะคะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ Dance Club ค่ะ
ครับผม
บอกเลยนะคะว่าคลับนี้นะคะเป็นคลับที่แบบยอดฮิตในมอเลยก็ว่าได้นะคะ
ชมรมเรานะครับก็ส่วนใหญ่เราจะเป็นชมรมเต้นนะครับเพราะขึ้นชื่อว่า Dance Club อ่ะเนาะซึ่งงานเร็วๆนี้ที่จะเกิดขึ้นเนี่ย First Meet นั่นเองครับผม และงานต่อมาวันที่ ยี่สิบหก นี้ครับ เป็น ดี ซี Newbie ครับผม เป็นงานที่จะให้น้องๆเนี่ยได้มีโอกาสที่ขึ้นมาร่วมเต้นกับพวกเราครับผมโชว์ความสามารถต่างๆครับ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ชมรม Flag Football ค่ะ ก็หลายคนอาจจะสงสัยนะคะว่า Flag Football เนี่ยชื่อมันดูเหมือนแบบเป็นกีฬาของผู้ชายทำไมผู้หญิงถึงเข้ามาอยู่ชมรมนี้กันคะ
ค่ะก็ตอนแรกเข้ามาเพราะว่ามาอยู่กับรุ่นพี่มาอยู่กับชมรมมาอยู่กับ community ไปนั่งดูพี่เขาเล่นข้างกีข้างสนามเออก็เลยสนใจกีฬา
ก็จบกันไปแล้วนะคะกับชมรมที่พี่ได้พาน้องๆไปดูนะคะ แต่จริงๆแล้วนะคะ บอกเลยว่ามีอีกหลายคลับเลยค่ะ ที่พี่ไม่ได้พาไปดูนะคือแบบมันเยอะมากจริง ๆนะคะ ก็สำหรับใครที่อยากจะเข้าคลับนะคะ อยากจะมีเพื่อนเพิ่มนะคะ อยากจะมีรุ่นพี่นะคะ ที่คอยให้คำปรึกษาเนี่ยแนะนำนะคะ ให้หาคลับสักคลับนะคะอยู่เลยค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ พี่ต้องขอลาไปก่อนนะ และอย่าลืมนะคะ ติดตามนะคะ episode หน้านะคะกับ What's in my U ค่ะ บ๊ายบายค่ะ